อ้าวใครถามมาเลยเชิญครับผมในหน้าจอนะครับทางฝั่งเฟซก็ถามมาได้เลย มันก็เป็นสิ่งที่มันถึงเวลาผมว่านะมันถึงเวลากันมัน ถึงเวลาที่จะใช้พลังงานเนี่ยเยียวยารักษากันและกันนะครับ พลังงานบริสุทธิ์มันได้หลายรูปแบบ ผ่านภาษาคุยก็ได้ครับ มันไม่ใช่เรื่องยาก สำหรับลุงนะ <laughs> แต่มันยากสำหรับใครต่อใครก็ไม่รู้แหละ ลุงนะมันไม่ยาก ง่ายๆฮะเหมือนกับที่ผมเมื่อกี้ผมพูดคำว่า พลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันจะมาจ้าเอกันเป๊ะกันเกิดเองตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่พระเจ้าพระเจ้าที่ไหนมาสร้างนะพระเจ้าก็เอาไว้ในใจกันแล้วกันนะ คนไม่มีพระเจ้าอยู่ในใจก็เอาไว้ในใจกันแล้วกัน ไม่พูดได้ดีที่สุดผมว่านะยุคนี้ มันเห็นชัดๆนะเนี่ย ก็มีมนุษย์เนี่ยจะช่วยมนุษย์กันนะครับ มีมนุษย์เท่านั้นจะช่วยมนุษย์ มนุษย์ก็ทำลายมนุษย์ก็มี มนุษย์ช่วยมนุษย์มันก็มี ทีนี้พวกเราเจ้าค่อยอยู่ในกลุ่มไหนล่ะ กลุ่มเราก็คือกลุ่มมนุษย์ช่วยมนุษย์เนาะ ก็จบตรงนี้ ก็จบตรงนี้ ก็นำมาใช้กัน ยังไม่พอนะฮะกลุ่มเราต้องช่วยสัตว์ทั่วๆไปด้วยนะครับ ให้อาหารสัตว์ดูแลสัตว์ ได้ทั้งนั้นนะครับ นะ ดูแลให้มันเป็นอาชีพเนี่ย เลี้ยงหมูเลี้ยงม้าเลี้ยงกาเลี้ยงไก่ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาพวกนี้ ได้ทั้งนะครับคนมีสิ่งนี้จะทำอะไรได้เจริญงอกงามนะบอกให้ทราบไหมนะครับ คนมีสิ่งนี้ ก็เรียกว่ากลุ่มนี้เป็นเมตตาธรรมนะเป็นเมตตา รังสีเมตตาจะออก ปลูกต้นไม้ก็มีดอกออกผลงามเยอะประมาณนั้นนะครับ จะป้องกันอาการร่างกายล็อก จากการไปปฏิบัติ ธรรมอย่างไรครับคุณลุง <laughs> โอเคอะไรเพิ่งรู้เหรอฮะ คุณสิริวัญชนกเพิ่งรู้เหรอ ไปปฏิบัตินู่นนี่นั่น <laughs> เพิ่งรู้เหรอ ความจริงก็รู้กันมานานแล้วนะครับ ต่อไปใช้ว่าปฏิบัติตนนะครับจำด้วยครับ ปฏิบัติธรรมกันมาเยอะแยะแล้วล่ะนะครับต่อไปนี้กลับมาปฏิบัติตนซะ เอาตัวเราเป็นตัวหลักเป็นตัวตั้ง เอาตัวเราปฏิบัติตัวเรา เริ่มต้นก็ ทำดีละชั่ว ตามหลักนะครับ อ้าวเชิญครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุง
ครับผมเชิญครับ
ผมชื่อชุมพลนะครับ
ครับผมทราบครับ
พอดีผมมันมีอาการปวดขาครับ
อืม อืม
ตกเย็นนี้อาการปวดขาจะมาเลย
รู้จักกับลุงได้ยังไงครับแบบไหน
ผมรู้จักจากลุงข้องเงินนะครับ
อ๋อคล่องเงินคล่องเงินโอเคเข้าใจแล้วครับ
พอดีผมไปบ้านแกมา
อืม
ตอนแรกอะผมเป็นโรคหัวใจ
อืม
แล้วแกบอกผมไม่ทัน แล้วผมไปผ่าตัด วันนี้แกบอกว่าจะล้างไว้แล้วว่าไม่ต้องไปผ่า
อืม ครับ ก็ผ่ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผ่ามาแล้ว
ถามว่าดีขึ้นไหมครับหลังจากผ่ามานะฮะส่วนที่เป็นหัวใจรู้สึกตัวว่าดีขึ้นไหม
มันก็ยังเจ็บหน้าอกอยู่นะครับ เพิ่งผ่ามายังไม่ ได้เดือนนิดๆครับ
อืมแปลว่าขณะนี้ยังมีร่องรอยของคำว่าเจ็บอยู่ใช่ไหมครับ
ยังคำว่าเจ็บครับมีครับ
โอเคนะ จะช่วยหายเจ็บไปในเวลาเดียวกันเนาะ
ครับ ต้องทำไงบ้างครับ
เอา ไม่ต้องทำอะไรหายใจเองกันแล้วกัน นะโอเคผมเข้าใจหมดแล้วนะ
ครับ
ตกตอนเย็นมาไปปวดขาเนาะซ้ายหรือขวาครับ
ทั้งสองข้างเลยครับ แล้วก็ด้านซ้ายตรงเอ็นร้อยหวายมันจะเป็นปุ่ม บวมอยู่
ครับผมขณะนี้อยู่ในท่านั่งหรือท่านอนครับเดี๋ยวนี้
นั่งครับ
นั่งเนาะโอเคนั่งเก้าอี้ธรรมดานี่เนาะ
นั่งบนโซฟาอยู่ครับ
โอเคใช้ได้ครับ อืม นะ คุณคล่องเงินเป็นคนเล่าให้ฟังเนาะ
ครับ
โอเคคล่องเงินก็คงจะไปมาหาสู่ที่นั่งเก้านี้เป็นประจำ เขาคงจะรู้ว่าลุงออกมีอะไรแล้วทางฝั่งคุณเนี่ย พอเวลาได้ยินแค่คุณคล่องเงินเล่าให้ฟังนั่น แล้วมีเซนส์มีสื่ออะไรไหมว่าลุงจะช่วยได้ประมาณนั้นครับ
ก็มีความรู้สึกครับ เพราะว่าแกพูดมั่นใจ แล้วผมก็ มั่นใจในตัวแกด้วยครับ
โอ้
แล้วก็แกก็บอกว่า อยากจะพาไปหาลุงถึงที่บ้าน แต่คราวนี้ ต้องโทรหาลุงก่อนว่าลุงจะอยู่ไหม
ครับ
พอดีผม ขอไอ้ เพจจากลุงเข้ามา
อืม
ลุงข้องเงินมา ผมก็เลยเปิดดูเมื่อกี้ฮะ
เอาละโอเคโอเค จำ ID Line ไว้หน่อยก็แล้วกัน22.7
2277นะครับ
ครับผมนั่นนะในการติดต่อสื่อสารเข้ามาก็ผ่านประตูนั้นนะ
มีอะไรนำหน้าไหมครับ
ไม่มีครับ
2277เลยนะครับ
ID Line 22.7
22.7
มันมาจากตัวเลข22หารด้วย7นั่นแหละครับมาจากตรงนั้น
อ๋อครับ
ลุงหงอกเคยเป็นมนุษย์ที่เป็นเจ้าของเส้นรอบวงของโลกรู้ไหม
อ่า
<laughs> เป็นเจ้าของเส้นรอบวง <laughs> โอเคไหม เอาล่ะคอยดูนะครับว่าตอนนี้มี small talk ใช้หรือเปล่าครับเดี๋ยวนี้
มีอะไรนะฮะ
small talk small talk
โมทอ
ของเสียบหูฟังมีไหม
ไม่มีครับ
งั้นก็ปล่อยเสียงออกไป ออกให้ได้ยิน
ลำโพงนะฮะ
ลำโพงเลยนะโอเคครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนะครับ
นั่นแหละมือจะได้อิสระไม่ใช่ไหมครับ
ครับผม ฮัลโหลครับ
ครับผม เอานะเป้าหมายของเราคือหายเจ็บหน้าอกคือหัวใจเนาะ
นะฮะ ครับ
แล้วก็ทางด้านขาสองข้างนะรวมส้นด้วยเนาะ
ครับ
โอเคอ่ะฟังเสียงให้ดีเริ่มต้นครับสูดหายใจเข้าทางจมูกลึกๆปื้อ ยาวๆลึกๆแล้วกักเอาไว้นะ ทนไม่ได้ค่อยเอาออกนะครับ ไม่น่าจะเกิน2 นาทีครึ่งนะครับจะจบ เอาละเตรียมตัวทำตามคำบอก คำว่าไม่กินไม่ทาไม่ฉีด
ไม่กินไม่ทาไม่ฉีด
ไม่ใช่ ทางฝั่งผมไม่ต้องกินต้องทาต้องฉีดแล้วมันจะหายโอเคไหมครับ นี่แหละนี่คือพลังงานที่บริสุทธิ์แหละเข้าหูสู่ใจ หัวใจที่ไปผ่ามานั่นนะครับ เข้าหูอยู่สู่ขั้วหัวใจ แล้วจะหายเจ็บขั้วหัวใจนะครับต่อไปคอยดู นะยกมือขึ้นเลยขึ้นขึ้นลงลงเลยครับ แบบชัยโยโหหิ้วเนี่ยขึ้นปืดลงปัดเหมือนกับยกดัมเบล นั่นแบบนั้นเป๊ะเลย นี่แน่ส่วนทางด้านขาทีนี้ครับ เริ่มต้นก็ส้นเท้ากระแทกพื้นเบาๆนิดนึงถูไปถูมาก่อนก็ได้ แล้วค่อยกระแทกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหน่อยเดียวเองนะครับ เสร็จแล้วก็เหยียดตรงไปพร้อมๆกับกระดกปลายเท้าเหมือนเย็บจักร เย็บจักรเหมือนยืนเขย่งก็ได้ ว่าแล้วตามด้วยกำปั้น นะทุบข้างขาตั้งแต่ สะโพกนะลงไปหาน่องหาตาตุ่มนั่นแหละครับ ทุบไล่ลงไปทั้งสองข้างนะครับ ดูมันจะหายปวดที่ไหนครับ ฟังเสียงด้วยหายใจด้วยทำไปด้วย เนี่ย ว่าแล้วก็ยืนตรงเคารพธงชาติเลย งอเข่าเตะขาสะบัดทีละข้างทีละข้าง ดูสิหายปวดได้ยังต้องรู้เองนะทีนี้นะ หายใจโล่งไหมหัวใจโอเคไหมเบาหัวด้วยหรือเปล่านวดหัวด้วยครับมือ นวดหัวด้วยขมุมขมับนวดไปเถอะครับ สรุปแล้วทั้งหมดทั้งร่างกายเลยนะครับทีนี้ ถามว่าดีขึ้นไหมฟังเสียงก่อนนะอย่าเพิ่งตอบนะครับ สังเกตดูดีขึ้นไหมร่างกายโดยรวมทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าเลยล่ะทีนี้ เอาละถามว่าเป็นจังไดครับผม
ก็ ตรงที่เจ็บ หน้าอกนี่ก็เบาลงครับ
ครับ นั่นแหละ
ส่วนตรงขา ที่สะบัดมันก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
แต่ว่ามันมีการเคลื่อนย้ายเนาะ ยกขึ้นยกลงสะดวกดีไหมอาการเจ็บปวดยังหลงเหลืออยู่หรือเปล่าหรือว่ายัง
ยกขึ้นยกลงน่าจะเป็น ที่ผ่าตัดนะครับ
อ๋อ โอเคใช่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 มันเหนี่ยวรั้งโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ใช่ครับร่างกายมันสะเทือนไปหมดเลยครับหัวใจนี่ มันจะไปทั่วก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นหน่อยเนาะ เอาโดยรวมแล้วทีนี้ครับ เป็นไงบ้าง
ก็ หายใจลึก ดีขึ้นครับ
ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมดีขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยลองใช้
มัน ถ้ามันไม่เจ็บ ถ้ามันไม่เจ็บไม่ระบมแผลก็ 80-90 ได้ครับ
โอ้ ก็ยินดีด้วยนะ ไอ้คำพูดอย่างนี้นะฮะมันเป็นคำพูดที่ ฟังให้ดีภาษาต่อไปนี้ ในโลกใบนี้ 8,000 ล้านคนกันแล้วกันนะไม่มีใครจะรู้จักตัวเราดีเกินไปกว่าตัวเราแน่นอน ไอ้ความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยเป็นเพียงความรู้สึก เห็นไหมฮะ และความรู้สึกทุกความเจ็บปวดที่ว่านั้นใดๆที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยติดขัดอึดอัดมันก็ได้หายไปตั้ง 70-80% ไปแล้ว อีกอันหนึ่งคำว่าความรู้สึกทางด้านการแพทย์ไม่สามารถที่จะสร้างเครื่องมือตรวจวัด ชั่งตวงวัดความรู้สึกทำไม่ได้เลย งั้นเราใช้กฎเกณฑ์ธรรมชาติที่ว่าเนี่ย คุยกันพูดคุยกันสื่อความเข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติการกัน นะลุงบอกว่านี่แหละคือ พลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์นะครับ ย้ำไม่ใช่รักษาโรคลุงปฏิเสธคำว่าโรคโดยสิ้นเชิง
ครับ
เวลารู้จักลุงรู้จักตรงนี้ เราใช้ว่ากำจัดอาการต่างๆที่เขาเรียกว่าโรคนู้นโรคนี้ไป นะ
ครับ
ลุงจะใช้ว่ารักษาตัวเรา กำจัดสิ่งไม่ดีของเราออกไปให้หมดเกลี้ยง ภาษาลุงจับนิดนึง ในรู้จักแล้วนะ นี่คือศักยภาพตัวนี้มันก็เป็นเช่นนี้แหละครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ก็ถ้าเกิดจะเข้าไปหาลุง
ก็นัดแนะตาม 22.7 ที่ว่าเมื่อกี้นี้ครับ
อ๋อครับ ก็ต้องให้ลุงคล่องเงินนะครับพาไป
ก็แล้วแต่กันครับชักชวนไงก็เชิญอัธยาศัยครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับคุณลุงครับ
โอเคด้วยความยินดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
นั่น ก็ถือว่า ช่วยคนแต่ละคนแต่ละครั้งในครั้งละไม่น้อยกว่า 70-80% เนาะ ถ้าโดยรวมแล้วก็โอเคนะทำนองนี้ครับ สิ่งนี้นะสิ่งที่ลุงบอกว่าอย่าเชื่อลุงตรงนี้แต่ต้องคอยให้เข้าใจ สัมผัสตรงคำตอบจะออกมาเองประมาณนี้ นะขอให้เข้าใจตรงนี้นิดนึง มิฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตรงกัน ผมว่านะ มัน สิ่งนี้ที่ลุงบอกว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ 21 จะพูดให้รู้ๆหน่อย นี่ก็คือ New Innovation นะ นวัตกรรมใหม่ ในการที่จะเยียวยารักษากันและกัน โอเคไหมครับ นวัตกรรมใหม่ พลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์เนี่ยในการที่เยียวยารักษากันและกันไว้นะครับจำหน่อยฮะภาษาเหล่านี้ มันน่าจำเล่นๆผมว่านะ <laughs> มันไม่ได้แบกไม่หามไม่ใช่เลยความจำนะไม่ได้สูญเสียอะไรสักนิดนึงนะไม่ต้องมาซื้อภาชนะมาเก็บกักความจำใช่ไหมล่ะ <laughs> ลุงว่างั้นนะ ธรรมชาติเราธรรมดาธรรมดานี่เองนะ